พระพุทธเจ้าน่ะท่านสูงกว่าคนเดี๋ยวนี้ธรรมดานิดหน่อยไม่กี่นิ้วเท่านั้นเอง คนโบราณน่ะไปหลงว่าพระพุทธเจ้ารูปร่างท่านใหญ่โตเพราะฉะนั้นน่ะถามว่าพระพุทธเจ้าท่านรูปร่างใหญ่แค่ไหนท่านอยากจะดูว่าพระพุทธเจ้ารูปร่างใหญ่แค่ไหนมีตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวนี้ที่กรุงเทพเนี่ยคนโบราณเชื่อว่าใหญ่ขนาดนั้น หลวงพ่อโตวัดเขาหินช้างไงล่ะพระสุทัศน์น่ะ พระศรีสักยมุนีอ่ะพระเจ้ามาพระพระเจ้าธรรมราชาลิไทยท่านหล่อขึ้นตามความเชื่อว่าพระพุทธเจ้าต้องสูงขนาดนั้น หลวงพ่อโตเขาหินช้างนั่งยังสูงขนาดนั้นเลยถ้ายืนดูจะสูงแค่ไหน นั่งอ่ะหน้าตักตั้ง สามวาน่ะ โอ้หน้าตักตั้งสามวาชนะพระศรีสักยมุนีอ่ะเพราะถ้ายืนเลยจะสูงแค่ไหนนั่นแหละถ้าท่านองค์ท่านสูงขนาดนั้นแล้วกันนะรอยพระบาทสระบุรีเราก็พอเครือๆกัน แล้วเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้าสูงใหญ่ขนาดนั้นเชื่อไหมครับ นั่นเป็นความเชื่อของมติอาจารย์ในลังกา ในพระบาลีไม่ได้ระบุพระพุทธเจ้าใหญ่แค่นั้นเลยถ้าใหญ่แค่นั้นจะไปแลกสังฆาฏิห่มกับพระมหากัสสปได้ยังไงล่ะ แลกจีวรห่มพระมหากัสสป แลกกันพระพุทธเจ้าบอกพระมหากัสสปน่ะอย่าเลยกัสสปะเธอก็ล่วงกาลผ่านวัยแล้วบัดนี้ก็เป็นผู้แก่เฒ่าแล้ว ธุดงควัตรที่ถือมาอยู่ป่าเป็นวัตร ทรงแต่เตจีบริกะเป็นวัตรอยู่โคนไม้เป็นวัตร กินอาหารในบาตรเป็นวัตรน่ะเป็นการลำบากแก่เธออยู่รับอาหารจากคหบดีบ้างเถอะ รับคหบดีจีวรบ้างเถอะมาอยู่ที่มุงบางบ้างเถอะทรงขอร้องก็เห็นว่าพระมหากัสสปน่ะแก่เฒ่าแล้วแก่มากแล้ว พระมหากัสสปไม่ยอม บอกว่าข้าพระองค์ยังจะขอถือธุดงค์อย่างนี้ตลอดชีวิตพระเจ้าก็อนุโมทนาบอกว่าหาได้ยากอย่างกัสสปเนี่ยแม้จะแก่ถึงปานนี้แล้วก็ไม่ยอมละเลิกธุดงควัตรที่ทำได้ยาก ก็ถามว่ากัสสปะถ้าเธอเห็นประโยชน์อะไรหรือที่เธอมาสมาทานธุดงควัตรอย่างนี้กัสสปะก็ทูลบอกว่าเพื่อจะอนุเคราะห์กับภิกษุหนุ่มๆปัจฉิมาปัจฉิมาชานตาชนในการภายหลังเมื่อเกิดมาแล้วจะได้รู้ว่าพระแก่ๆในครั้งโบราณน่ะท่านยังไม่ละเลิกธุดงควัตรที่กล้าแสบเผ็ดอย่างนี้เมื่อท่านยังเป็นหนุ่มอยู่ในวัยฉกรรจ์อยู่จะได้มีกำลังใจที่จะบำเพ็ญธุดงควัตรให้กล้าแข็งอย่างท่านบ้าง พระเจ้าก็อนุโมทนาแล้วก็ชมเชยยกย่องว่าพระมหากัสสปน่ะเป็นมหาเถระที่มีอภิญญาสมาบัติเสมอกับพระองค์ เป็นเอตทัคคะในทางนี้ ทรงแลกจีวรห่มกับพระมหากัสสปเอาจีวรขาดขาดของพระกัสสปมาห่มและเอาจีวรของพระองค์ให้พระมหากัสสปห่มถ้าพระพุทธเจ้ารูปร่างใหญ่อย่างหลวงพ่อโตวัดสุทัศน์แล้วจะแลกกันห่มได้เหรอจีวรพระมหากัสสปห่มแล้วมิอยู่แค่ราวพระถันนะ ห่มแล้วอ่ะรูปร่างท่านออกใหญ่อย่างนั้นล่ะ เพราะฉะนั้นน่ะนี่ข้อหนึ่งละ ข้อสองถ้าว่าแกคิดเป็นอย่างขำๆถ้าพระองค์รูปร่างใหญ่โตผิดผู้ผิดคนอย่างนั้นแล้วก็เมื่อยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะอยู่จะ อยู่กินกับพระนางพิมพาได้อย่างไร นี่ข้อสอง ข้อสามถ้าพระองค์ใหญ่โตผิดผู้ผิดคนอย่างนั้นแล้วเวลาอยู่ในท่ามกลางภาษาวกเนี่ยทำไมพระเจ้าอชาตศัตรูจึงไม่รู้ว่าองค์ไหนเป็นพระพุทธเจ้า ถ้าใหญ่โตอย่างนั้นไม่ต้องบอกไปไหนก็รู้แล้วเลยนั่งสูงกว่าเพื่อนรู้แล้วเป็นพระพุทธเจ้า ถ้าใหญ่โตผิดผู้ผิดคนแล้วทำไมชาวบ้านจึงหลงว่าพระนันทะเป็นพระพุทธเจ้าเรื่อยไปล่ะพระนันทะเนี่ยถูกหลงผิดหาว่าเป็นพระพุทธเจ้าเออเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงในพระบาลีแสดงว่าพระพุทธเจ้าเองรูปร่างท่านก็เป็นปกติสามัญชน จะใหญ่โตกว่าคนปัจจุบันก็ไม่กี่องคุลีหรอก เพราะฉะนั้นรอยพระบาทใหญ่โตที่สระบุรีจะเป็นรอยพระบาทที่แท้ของพระองค์ไม่ได้ แต่จัดเป็นอุเทสิกะเจดีย์ แต่ว่าข้อสำคัญคือว่าเราอย่าไปพูดให้ชาวบ้านเขาเชื่อเขาเสียศรัทธานะฮะ ถ้าพวกที่ ผู้เฒ่าผู้แก่ตามมันนอกเขาเชื่อว่าเป็นรอยพระพุทธเจ้ามากดไว้เราจะไปห้ามศรัทธาเขาอนุโมทนาเล่าเรื่องสัจพันธ์ดาบสให้เขาฟังเฉลิมศรัทธาเฉลิมฉลองเขา ศรัทธาภาษาเขาจะได้แน่นหนายิ่งขึ้นเราไม่ใช่โกหกเขานี่นี่เป็นอุเทสกเจดีย์ สำหรับคนสร้างอุทิศถวายพระผู้มีพระภาคเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นว่าพุทธศาสนาได้เดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วจึงสร้างรอยพระบาทขึ้น ธรรมกายเสด็จมาไงล่ะแต่เครื่องแสดงออกของธรรมกายน่ะไม่มีดีอะไรเท่ากับสร้างเป็นรอยพระบาท ก็เราพระพุทธรูปยังกราบไหว้ได้เลยเอาอิฐปูนมาสร้างพระพุทธรูปเนี่ยเอาโลหะมาหล่อเป็นบรมสารีริสลักษณ์ของพระองค์แล้วเรากราบ ไหว้สนิทใจเราไม่ได้กราบอิฐปูนนี่กราบพุทธคุณนะหากล่ะเพราะนั้นแม้จะเป็นรอยที่คนคนเขาสร้างเป็นรอยเท้าเรากราบแล้วก็กราบได้เป็นอุเทสกเจดีย์บุญเท่ากัน อย่าไปเสียกำลังใจว่าเออถ้ารอยไม่ใช่รอยคนสร้างแล้วจะได้บุญไหมไล่บุญร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็พระพุทธรูปไม่ใช่คนหล่อคนสร้างเลยเหมือนกัน แต่ข้อสำคัญว่าผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาเชื่อเป็นรอยจริงๆแล้วอย่าไปขัดศรัทธาก็เล่าเรื่องสัจพันธ์ดาบสให้ฟังเขาจะได้พวกนี้แบบอธิบายเรื่องโบราณคดีอุเทสกเจดีย์ไม่ใครเข้าใจหรอกประเดี๋ยวข้อดีข้อร้ายพ่อเลยไม่เชื่อเลยเลยทำลายศรัทธาเขาเปล่าบาปกรรมเปล่า ต้องแล้วแต่ต้องดูกาลัญญุตาบริสัญญุตานะครับเรื่องนี้สำคัญ